คุณโยมทั้งหลาย มีใจศรัทธาพรั่งพร้อมกันมา สมัครสมานมโนน้อมพร้อมด้วยกันวันนี้มีงาน บำเพ็ญบุญ ได้ปราวร้อง ให้ญาติพี่น้องได้มาเกื้อหนุน ในทางกุศล ผลแห่งบุญ เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาให้กำเนิดเอ่ย เอ่ย เอ่ย ให้กำเนิด เกิดเป็นกายพระคุณยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินฟ้า สังขารทั้งหลายทั่วกายกายาที่ลูกได้มาจากบิดามารดอนเกสาโลมานิ นักขาอีกด้วยทันตาชูช่วย ปฏิ นิสังขรณ์อัฐิกระดูกนี่เป็นของบิดอนเขาจัดเป็นขั้นตอนเรียกว่าธาตุดินตับไตไส้พุง ตับไตไส้พุงพลุงพลังเส้นเอ็นเนื้อหนังทั่วทั้งกายสิ้นหนังหนึ่งกำมือห่อทั่วกายินธาตุน้ำทั้งสิ้นสมบัติมารดา ธาตุน้ำ12เป็นของแม่หนอธาตุดินของพ่อมี20กว่าก่อนที่สัตว์ ทั้งหลาย จะมาเกิดกลับมาถือกำเนิดเกิดในโลกาเขาบอกเจ้าเวร เอ้ยนี่เอ้ยนี่ นี่เขาบอกเจ้าเวรนายกรรม มาทำสัญญาก่อนเราจะมา จุติในครัน เขาได้บรรจุมอบอายุนะเอามาให้ฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายจึงมีไม่เท่ากัน คนโน้นได้แค่นี้คนนี้ได้แค่นั้นสุดแต่บุญทานที่เราทำมาประตู กำเนิดพ่อแม่เปิดกันไว้ให้ สุดแต่สัตว์ตัวไหนจะมีวาสนาเศรษฐีคนจน เศรษฐีคนจนหรือว่าสัตว์ทั่วหน้าต่างคนเกิดมาด้วยพ่อแม่เหมือนกันให้มันกราบเท้าเจ้าพระคุณบุญปลูกให้โอกาสลูกได้ก่อตั้งครรภ์ ท่านเอาธาตุสี่ที่มีรวมกันแล้วเอาความรักสมานสมัครผูกมั่นเลยเกิดเป็นแกเป็นฉันเกิดเป็นกายมา ธาตุน้ำ12เป็นของแม่หนอธาตุดินของพ่อมี20กว่าบวกลบคูณหารเกิดมาเป็นขันธ์ห้าพระ วธรรมา จึงได้เกิดมีพระสังคีนี พระสังคีนีตกแต่งนดวงตาพระวิกพังคา ตกแต่งหูนี้ส่วนนจมูกพระธาตุตกแต่งเรื่องราวชี้แจงในเจ็ดคัมภีร์ส่วนพระยมกมาตกแต่งจิตนี้ชีวิตอินทรีย์ของเราเกิดมาพลันมหาปัฏฐาน บันดาลช่วยไม่ให้เรามวยเข้ามาสร้างสรรค์ ได้เกิดเป็นกอง32ประการมีขนผมเล็บฟันเนื้อหนังตะโจ กิโล มากังเนื้อหนังพังผืดเส้นเอ็นเหี่ยวยึด อยู่ทั่วกายโย อัตถิเนอโทขมังวาตาอัตถิทังคา มังวาตัง ทั้งสูงทั้งต่ำโนในตัวลูกนา ที่พ่อแม่ให้มาพระธรรมแก้ไข ในสังขารา จึงรวมธาตุมา ว่าเกิดเป็นกายสมมุติวันหนึ่ง อเอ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 อ สมมุติวันหนึ่งชีวิตลูกดับไป วิญญาณออกจากกายยังเหลือโครงร่างเอาวางกองไว้เหมือนสมบัติมาคืนให้บิดามารดาถ้าชีพไม่ดับวิญญาณยังอยู่กับกายลูกควรยกให้ไว้เหนือเกศายามกินอาวรณ์ยามนอนบูชาเมื่อตื่นขึ้นมาอำนวยอวยพรพระทั้งตัวไปทั่วร่างกายจับถูกตรงไหนนั่นแหละบิดามารดอนอย่าลงลังเริง นี่อย่าลงระเริงไปทำตลอนจงมันสังวรมันคอยระวังสมมุติว่าลูกเผลอไป ทำเรื่องผิดนี่ว่ากฎหมายตำรวจเขาจับได้ยัดใส่ห้องขังพ่อแม่ไม่ผิดก็ต้องมาติด ตารางติดเนื้อติดหนังก็ติดในกายลูกมาลูกจะรู้สึกผิด สักนิดเลยหรือที่ได้จูงมือบิดอนมารดาไปเข้าห้องขังก็เหมือนดัง เขาว่า โอ อนิจจา กรรมหนัก ไม่เบา